ในอุเทศว่า สลัดแล้วซึ่งบาปธรรมเป็นเครื่องข้องนี้ ในภพน้อยและภพใหญ่ คำว่า ในภพน้อยและภพใหญ่ ความว่า ในภพน้อยและภพใหญ่คือ ในกรรมภพ กรรมวัฏ ในปุณภพ วิปากวัฏ ในกรรมภพ เป็นเครื่องเกิดในกามภพ ในปุณภพ เป็นเครื่องเกิดในกามภพ ในกรรมภพ เป็นเครื่องเกิดในรูปภพ ในปุณภพ เป็นเครื่องเกิดในรูปภพ ในกรรมภพ เป็นเครื่องเกิดในอรูปภพ ในปุณภพ เป็นเครื่องเกิดในอรูปภพ ในภพต่อต่อไป ในคติต่อต่อไป ในการถือกำเนิดต่อต่อไป ในปฏิสนธิต่อต่อไป ในการบังเกิดของอัตภาพต่อต่อไป ในคำว่าบาปธรรมเป็นเครื่องข้อง บาปธรรมเป็นเครื่องข้องมีเจ็ดอย่างคือ ราคะ โทสะ โมหะ มานะ ทิฏฐิ กิเลส ทุจริต เป็นเครื่องข้อง คำว่าสลัดแล้วได้แก่สละทิ้งแล้ว หรือสลัดแล้วซึ่งบาปธรรมเป็นเครื่องข้องทั้งหลาย